ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำถามยอดฮิตทางชีววิทยาโดยมีใจความว่าระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ซึ่งคำถามนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงจนมาถึงปัจจุบัน ในทางด้านจักรวาลวิทยาก็มีคำถามประเภทนี้เช่นกัน โดยเกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการของจักรวาล เนื้อหาของคำถามก็คือ ระหว่างกาแล็กซี่กับหลุมดำมวลมหาศาล อะไรเกิดก่อนกัน ที่มาของคำถามนี้นั้นมาจากเมื่อเราสังเกตจักรวาลในปัจจุบัน ในแทบทุกกาแล็กซี่ได้มีหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ที่ใจกลาง โดยมวลของหลุมดำมีความสอดคล้องกับมวลของกาแล็กซี่ ดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงได้คาดว่าหลุมดำที่ใจกลางกับกาแล็กซี่ได้เติบโตไปพร้อมๆกัน เหมือนกับเป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อย้อนเวลากลับไปพิจารณาที่ต้นกำเนิดได้มีสองแนวคิดที่ดูแตกต่างกัน แนวคิดที่ 1 หลุมดำมวลมหาศาลได้เกิดขึ้นก่อน จากนั้นจึงดึงดูดดาวฤกษ์และดวงดาวต่างๆ ให้โคจรรอบตัวมันและกลายเป็นกาแล็กซี่ แนวคิดที่ 2 กาแล็กซี่ได้ก่อตัวจากดาวฤกษ์จำนวนมาก จากนั้นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งเชื้อเพลิงที่ใจกลางได้หมดลงทำให้เกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาเกิดการยุบตัวกลายเป็นหลุมดำและดำรงอยู่ที่ศูนย์กลาง จากนั้นได้ดูดกลืนสสารเป็นจำนวนมากทำให้เติบโตจนกลายเป็นหลุมดำมวลมหาศาล เพื่อจะหาคำตอบว่าระหว่างกาแล็กซี่กับหลุมดำมวลมหาศาลอะไรเกิดก่อนกัน โดยเราต้องใช้ข้อมูลจากแสงในอดีตกาลเมื่อหลายล้านพันปีก่อน ด้วยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บเพื่อตรวจจับแสงที่อยู่ไกลมากจากอดีตกาล โดยข้อมูลของกล้องเจมส์เว็บได้นำมาวิเคราะห์จนสามารถสรุปเป็นงานวิจัย ที่จะสามารถให้คำตอบกับเราได้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก่อนกัน กาแล็กซี่เกิดขึ้นเมื่อใด เพื่อแสดงภาพให้ชัดเจน ขอสรุปเป็นไทม์ไลน์กำเนิดจักรวาลบิ๊กแบงนับเป็นจุดเริ่มต้น จนมาถึงในช่วง 100 จนถึง 200 ล้านปี ดาวฤกษ์รุ่นแรกได้ถือกำเนิดขึ้น ต่อมาจาก 200 จนถึง 400 ล้านปี กาแล็กซี่ก็เริ่มก่อตัวขึ้น จนกระทั่ง 800 ล้านปี หลังการเกิดบิ๊กแบง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้น โดยอายุจักรวาลในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 13,800 ล้านปี หรือ 13.8 พันล้านปี จากกลุ่มนักดาราศาสตร์ที่นำโดยโซเฟีย แกลิก และทีมงาน ได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่มีชื่อว่าการสำรวจกาแล็กซี่เชิงลึกของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บเปิดเผยจำนวนหลุมดำมวลน้อยที่มีค่า redshift สูง ถึงแม้ว่าในชื่อจะเป็นหลุมดำมวลน้อย แต่ก็เป็นหลุมดำมวลมหาศาลที่มีมวลหลายล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ จากข้อมูลของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บสามารถนำมาวิเคราะห์ผ่านสเปกตรัมเพื่อแบ่งแยกมวลของหลุมดำใจกลางกาแล็กซีกับมวลของดวงดาวต่างๆในกาแล็กซีนั้นโดยใช้สัญลักษณ์เป็น M star โดยข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์อยู่ในช่วงค่า redshift ประมาณ 3 จนถึง 7 โดยสามารถย้อนกลับไปได้ไกลในช่วงเวลา 11.5 จนถึง 12.9 พันล้านปีก่อน ซึ่งจะตรงกับช่วงเวลาที่กาแล็กซีทางช้างเผือกได้เริ่มก่อตัวขึ้น โดยผลสรุปสามารถวิเคราะห์ได้จากกราฟนี้ แกน Y เป็นมวลของหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี ส่วนในแกน X เป็นมวลของดาวฤกษ์ต่างๆที่โคจรรอบกาแล็กซี โดยแถบเส้นสีเทากับแถบเส้นสีเหลืองเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของมวลหลุมดำกับมวลกาแล็กซี โดยวิเคราะห์จากข้อมูลจริงแต่ทั้งสองแถบใช้ข้อมูลที่แตกต่างกัน โดยเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีชมพูเป็นกาแล็กซีกัมมันหรือ Active Galactic Nuclei ซึ่งมีการปลดปล่อยพลังงานที่ทรงพลังจากหลุมดำที่ใจกลาง โดยเมื่อ 8,000 ล้านปีก่อนกาแล็กซีทางช้างเผือกก็มีการปลดปล่อยพลังงานแบบนี้เช่นกัน โดยสามเหลี่ยมสีชมพูเป็นข้อมูลหลักของแถบสีเทา ข้อมูลดังกล่าวจึงได้กองอยู่บริเวณนั้น ด้วยเหตุผลนี้เราจึงให้แถบสีเทากับแถบสีเหลืองเป็นเกณฑ์การแบ่งมวลของหลุมดำกับมวลของดาวต่างๆในกาแล็กซี โดยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีต่างๆคือกาแล็กซีกัมมันที่ตรวจพบโดยกล้องเจมส์เว็บการที่ใส่ข้อมูลกาแล็กซีกัมมันนั้นนักดาราศาสตร์เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่กาแล็กซีกำลังก่อตัวขึ้น ส่วนเครื่องหมายกากบาทสีเขียวคือควซาร์ซึ่งมีสสารหมุนวนรอบหลุมดำทำให้เกิดแสงสว่างเป็นอย่างมากซึ่งยังไม่ฟอร์มตัวเป็นกาแล็กซีอย่างชัดเจน ส่วนเครื่องหมายวงกลมกับเครื่องหมายดาวเป็นข้อมูลจากงานวิจัยนี้เป็นหลุมดำมวลมหาศาลที่มีมวลหลายล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์โดยมีค่า redshift ในช่วง 3 จนถึง 7 จากข้อมูลทั้งหมดสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเครื่องหมายวงกลมที่มีค่า redshift 5 จนถึง 7 หมายความว่าย้อนกลับไปอดีตได้มากมวลของหลุมดำใจกลางกาแล็กซีสูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ห่างจากแถบสีเทาเป็นอย่างมาก จากนั้นพิจารณาที่เครื่องหมายดวงดาวที่มีค่า redshift 3 จนถึง 5 ก็เป็นการเลื่อนเวลาเข้ามาใกล้มากขึ้นอัตราส่วนมวลของหลุมดำกับมวลของดวงดาวต่างๆของกาแล็กซีได้เข้ามาใกล้แถบสีเทาซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยซึ่งเราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของมวลดวงดาวต่างๆซึ่งเป็นเหตุผลทำให้สรุปได้ว่าหลุมดำมวลมหาศาลได้เกิดขึ้นก่อนจากนั้นดาวฤกษ์และดวงดาวต่างๆได้ถูกดึงดูดและโคจรกลายเป็นกาแล็กซี ซึ่งหมายความว่าหลุมดำมวลมหาศาลเป็นแกนหลักในการกำเนิดกาแล็กซีเราจึงได้คำตอบว่า หลุมดำได้เกิดก่อน เข้าใจจักรวาลในเล่มเดียวด้วยหนังสือ Why อวกาศ เปลี่ยนเรื่องดาราศาสตร์ยากๆให้เป็นภาพสวย อ่านง่ายข้อมูลครบถ้วน ตั้งแต่การสำรวจอวกาศ ดาวเคราะห์ต่างๆ กาแล็กซี่ จนไปถึงการกำเนิดจักรวาล คลิกสั่งซื้อวันนี้เพื่อเริ่มต้นจักรวาลของคุณ จากทฤษฎีทางฟิสิกส์ในปัจจุบัน ด้วยเวลากว่าเชื้อเพลิงใจกลางดาวฤกษ์จะหมดลง กลายเป็นการระเบิดซูเปอร์โนวาและยุบตัวเป็นหลุมดำมวลดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลไม่เกิน 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ จากนั้นเกิดการชนและรวมตัวกัน หลายครั้งต่อหลายครั้ง จนกระทั่งเป็นหลุมดำมวลมหาศาล โดยมีมวลอย่างต่ำเป็นแสนเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายพันล้านปี โดยสิ่งนี้นั้นจะไม่สอดคล้องกับหลักฐาน ได้มีการค้นพบการก่อตัวของกาแล็กซี่เมื่อประมาณ 300 ล้านปี หลังเกิดบิ๊กแบง ซึ่งหมายความว่าหลุมดำมวลมหาศาลได้เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น นักดาราศาสตร์จึงได้นำเสนอแนวคิดที่มีชื่อว่าหลุมดำยุบตัวโดยตรง Direct collapse black hole แนวคิดนี้ได้มีการค้นพบหลักฐานจาก UHC1 ซึ่งมีค่า redshift อยู่ที่ 10.1 หรือประมาณ 13.2 พันล้านปีก่อน คิดเป็นประมาณ 3% ของอายุจักรวาลในปัจจุบัน โดยก๊าซที่ล้อมรอบได้มีการปลดปล่อยรังสีเอ็กซเรย์พลังงานสูง โดยเป็นผลมาจากการยุบตัวโดยตรงของหลุมดำ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจเกี่ยวกับเนื้อหา UHC1 ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ แต่ในวิดีโอนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างคือ Galaxy Infinity โดยมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเครื่องหมาย Infinity หรืออนันต์ โดยคาดว่าเกิดจากกาแล็กซี่ทั้งสองกำลังชนกัน โดยกึ่งกลางของการปะทะที่มีฝุ่นขนาดใหญ่ได้ให้กำเนิดหลุมดำมวลมหาศาลใหม่ที่อาจเกิดจากการยุบตัวโดยตรง จากภาพถ่ายรังสีเอ็กซเรย์ได้มีการปลดปล่อยพลังงานรูปแบบเดียวกับ UHC1 นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาจากหลายสเปกตรัม ว่าสิ่งนี้เป็นหลักฐานการมีอยู่ของหลุมดำยุบตัวโดยตรง ในอนาคต Galaxy Infinity อาจเป็นระบบ 3 วัตถุที่มีหลุมดำ 3 ดวง หรือหลุมดำที่เกิดใหม่จะเติบโตเป็นกาแล็กซี่กัมมันและปลดปล่อยพลังงาน โดยผลักให้ทั้งสองกาแล็กซี่แยกออกจากกัน จากหลักฐานการยุบตัวโดยตรงของหลุมดำนั้นมีอยู่จริง จึงเป็นความหนักแน่นในคำตอบของปัญหาที่ว่าระหว่างกาแล็กซี่กับหลุมดำอะไรเกิดก่อนกัน จากการวิเคราะห์ทั้งหมดได้ชี้ไปว่าหลุมดำมวลมหาศาลนั้นเกิดก่อน และนี่คือรายชื่อสมาชิกที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสนับสนุนผ่านทางการเป็นสมาชิก หรือมอบผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ